อันดับต่อนี้อันดับต่อนี้ไปอาตมาจะได้เทศนาตุติยะ ปัณณาสยุตตนิกายสองต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเมโสตังเอกังสมะยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหาราติเจตวันเน อนาถาปิณฑิกัสสะอาลาเมอัฏฐโคอายาสมา เมกาจาโล เยนะภะคะวะเตโน สา กาเมอุปาสกามิตวาภะคะวันตังอภิวาเตตวาเอกามันลาตังเนเส ติเอกมันตังนิสิโน โขอายาสมามิกาจาโล ภะคะวันนาตังเอตาตาโวจาเอ กาวิหา เลเอกาวิหาเล ติ พันนาเตวุจาติ ติ สาทโว ฟังลาโส โต จะนาสัมโปลิสะตังลายตังคะละหันและนางบวชจุงตังโสตามภาษาทหูดาฟังยังตัดลงจำไว้ในมโนตวานวิธีเจตแห่งตนแดนเตอดังจังได้เทศนาไปนานี่ตามมาดังกาถาเบื้องต้นว่าเอวะเมโสตังนี้เป็นกรรมแห่งพระมหาอานันทเถรเจ้า หากได้สดับรับฟังมาแต่มุขว่าโอแก้ว กล่าวคือปากแห่งพระพุทธเจ้าปางเมื่อพระพุทธเจ้าสาธิสำราญอยู่ในเจตวันนะอารามมหาวิหารอันเป็นอารามแห่งนายอนาถปิณฑิกัสสะมหาเศรษฐี อันเมติไกเวียงสาวันตีนางกรตีนั้นยังมีเจ้าพิงโกนตนหนึ่งชื่อว่า พระมิกาจาลาได้เข้าไปไหวพระพุทธเจ้า โดยกาลวาคบยำมากนางแล้วก็ถามมาซึ่งพระพุทธเจ้าว่าปุกาลาเตีย อันนาผู้ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเรียกว่าเมีย ปนาติปกปกติผู้ อยู่ผู้เดียวนั้นมีอาการฉันใดจาจึงได้เรียกฉันนั้นอ่านนั่นจานและโกกาลาผู้ที่มีพี่น้องสองอา โยมีอาการเป็นสันใดจาเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าดุงกาลา ภิกขุมิกาลาจา อานาเกวาลูปติจังอาบังอายังอา เปิงอาลูหันตังตาเสียงเตียจังโล เปิงโลโดยตังหูกินตีเปิงอาโลโดย ตังอา อาตังอาดังอาลดนาติจังโลตังเลนนาโพตามพาติจังโลตังกายธรรมโลมติเปิงจังโลตังใจ อันเป็นสิ่งกวนนาผาธนาใครใดเป็นที่ลักงาเปิงใจยิ่งนักจักนำเหือเกิดนาความกำหนดยินดีเกือว่า พี่โค ตนใดไปลงมัวเมาเกี่ยวข้องยังรูปเสียงกินนาลดผลตามพาธรรมลมฝูงนั้นอยู่ใจใจเตือนยอมบังเกิดยังความมา เหลี่ยมมาลุ่มลุ่มลง เมื่อความมาลุ่มมาลงแล้วเตียนยอมเกิดความกำหนัดนากาแข็งและเมื่อความกำหนัดกาแข็งเตียนยอมบังเกิดยัง โย จานาจาและโดกาลาตันมิกา ลาลาอันนาวาพิงคูผู้พาก่อไปโดยความหลมมัวเมาและสังอาโยดนานั้นนาและตาถากาตาจึงเรียกว่าเป็นผู้เมียปากติผู้ กลับมาเปื้อนนาซองอาจาและโด กาลา มิกะละจาละอาส่วนอันว่าภิกขุผู้เมียปกติอยู่เป็นสันนีแม่นว่า สอง สองสองเสพยินดีอยู่สางัดในป่าห่างไปสักปานใดก็ดีแม่นหมู่คนไปบ่รอดก็ดีก็ยังเจอว่ามีปกติอยู่โดย เปื้อนาเปื้อนาสองจะและจะและเหตุดังอันดังเลือจริง เรียกดังอันก็เพราะ ว่าตัณหาอันนาเป็นนาเปื้อนนาป้องของต้านกันนาวาต้านยังละบ่ได้ก็เรียกว่าเมีย ปานาปกติอยู่โดยเปื้อนนาป้องจาและโดกาลามิกา ลาจาละอาโล โลมาบอติที่จักงาเปิงรู้ได้ตั้งตาเสียงที่จักงาเปิงรู้ได้ตั้งหูกินที่จักรู้ได้ตั้งดังเลี้ยลดที่จักงาเปิงรู้โดยลิ้นนาโพนตาภะเปิงจักรู้โดยอาโดยต่าง กายและธรรมลมเปิงจากโลโดยตั้งใจ อันเป็นตีลางเปิงใจผาทนาใครได้จากนำบ่อยังนำมาเฮือบังเกิดความกำหนัดยินเดียกาตามเฮอหลุดมัวเฮอหลุดและเฮอหลงมัวเมาดังนี้กันนาว่าภิกขุตนใดบ่ได้หลงมัวเมาวามกงามุนนาและบ่ได้เกี่ยวข้องติดสันนาสาพันนาในรูปเสียงกลิ่นรสโพนตามพาและธรรมโลมานั่นโดยประการได้แล้วความมา ลุ่มมาหลงมัวเมาเตียนย่อมดับไปความกำหนัดยินดีก่ออาคายออกไปแลเพื่อความกำหนัดนาคายแล้วเตียนนาบ่มียังอาสังโยชน์และโดกาลาต้านมิกะจาละภิกขุคู่ปานสจากความ ยินดีสังโยชน์นานั้นและตาถากตาเรียกว่าเป็นผู้มีปกติอยู่โดยผู้เดียวจะและแม้นว่าภิกขุตนนั้นจักอยู่ โดยร่วมโมภิกขุภิกขุนิวบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอามาตย์อาเตียนาเตียสาวกาแห่ง อันนา เดก็เดียอยู่ในสวนละแวกบ้านนาป่าดงที่ใด ก็ยังชื่อว่าอยู่ผู้เดียวและเหตุว่าตัณหาที่เป็นนาเปื้อนนาพอเป็นสองของตานาผู้นั้นนาบ่มีแล้วจาและเหตุดังนี้จึงเรียกว่าบ่มีปองการเตอยู่แต่ผู้เดียวจาและเทศนายังภาสูตรที่หนึ่งก็แล้วเตียนี่จาและตีนี่จังเทศนาความในภาสูตรห้องที่สองต่อไปไปนาจาและตาตายังมีในกาลาคำหนึ่งต้านพา เมกะจาละได้เข้าไปไหวพระพุทธเจ้าในที่สาธิสำลานโยกันนาถึงแล้วก็กาตำอาภิวาทกาไวยออันจุรีใส่เก่าแล้วก็นั่งตีกวนแก่ตนข้างหนึ่งก็ไหวสาขอพาพุทธเจ้าว่าโพเทศนาธรรมโดยอันย่ออันแคบเฮือแก่ตนนาเมื่อได้สดับรับฟังเอาแล้วจึงได้หลีกงานนี้ออกไปจากหมู่อยู่เสียแต่ผู้เดียวโดยบ่ประมาทมีความมาเปลี่ยนนาเมื่อตนนาไปแล้วเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาว่าดูกาลาตานมิกะจาลา รู้ บ่ ตีจักงาเปิงรู้ได้ตั้งตาเสียงจักเปิงโลได้ตั้งหูกินจักโลได้ตั้งดังลดจังโลได้ตั้งลิ้นโพนตามพาจิงจักโลได้ตั้งกายธรรมลมที่จักเปิงโลได้ตั้งใจอันเป็นนาที่กวนนาผาธนากวนลักกวนนาแปลงเป็นที่ห่วงแหนจักนำเหือบังเกิดยังกำนัดยินดี มากนักงาทา เพียงโคไปลงมัวเมาหมกมุมอยู่ลูกมาเสียงกินนาโลดโพนตามพาและธรรมลมฝูงนั้นอยู่เตียนนาบอมบังเกินความมาลงมัวเมาตาทาการตาจิงกาวาเป็นนาทุกงา และอาสา อาสามัว ตาตายาเกือ มูลเหตุเฮอเกิดนาตุกและโดกาลาตันมิกะจาละอาโล บอติจักงาเปิงโลได้ตั้งตาเสียงที่จังโลตั้งหูกินที่เปิงโลได้ กลับมาไปตั้งดังลดจังโลได้ไปตั้งเล่นโพนตามพาจักโลเปิงโลได้ตั้งกายและธรรมลมจักโลเปิงโลได้ตั้งใจที่ควรนาผาธนาหลักจอบอาปอใจจักเฮือบังเกิดยังความกำหนัดยินดีกันภิกขุนั้นบ่ได้มัวเมา ลุ่มหลงหมกมุ่นอยู่กับโดยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมโลมาฟุ้งอันนี้ผู้ดังอาดาอยู่ดังอันความหลงมัวเมาเตียนย่อมมาดับไปแลดูกาลาตันมิกะจาละเหตุว่าความมัวเมาหมกมุ่น อันนาดับไปตถาคตะจิงกาวา ตุกงานิโลนทาเกอความดับแห่งอาตุงจาแลติตานาพามิกากาจาละควาก็มีความยินดีสาธุการซึ่งธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็ลงจากอาสนะแห่งตนเข้าไปกระทำปาทักษิณกราบไหว้พระพุทธเจ้าแล้วก็อำลาออกไป พระมิกะจาละได้หนีออกจากหมู่ไปอยู่แต่ผู้เดียวโดยความบ่ประมาทกระทำปั๊มเป่งเปลี่ยนพ้นจากความ กังวลอยู่มาบ่นานนาเต้าใดก็ได้ ยังกุณวิเศษอันกรรมล้ำเลิศ ซึ่งเป็นนาที่สุดแห่งพระพรหมจริยะติ กุลบุตรเจ้าตั้งลายออกบวชแสวงหาโดยปัญญาแห่งตนเองจึงได้รู้แจ้งหันแจ้งในธรรมวิเศษว่าจาตอันตนนาหลุดเสียงแล้วพระมจริยะก็บัวละมวลแล้วกิจที่ตนเปิง ได้ กะตำก็หมดเสียงแล้วกิจอันนาที่เป็นดังนี้บ่มีต่อไปแล้วและส่วนอันว่าทานธรรมพระเมกะจาลาผัวมีอายุก็ได้สำเร็จโดย เป็นพระอรหันตาอาณาหนึ่ง ไปหมู่อรหันตาทั้งหลายในพระพุทธเจ้าเทศนาก็มีแล้วกล่าวยังความในพระสูตรทองเนียที่สองก็แล้วเท่านี้ที่นี้จังเทศนา สำแดงเรื่องธรรมในพระสูตรทองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกงาสืบต่อไปไปนาแด่เติสัทธาสะปัญโยภาพุทธเจ้าตนพาเสดอันบังเกิดนาขึ้นนาโพดนายังสัตตาโลกงาตังมวลภา มหากาโลนาอันยังอันยิ่งโยดใดสาธิสำลานอยู่ใน พระเวฬุวนารามมหาวิหารอันเป็นนาอาลัญญิกาวาสนาฐานในเมืองราชกหานครยังมีกาละวันหนึ่งพา สถิตนาเมีย ผู้มีอายุได้เข้าไป อาภาไวสาภาพุทธเจ้าอันสถิสำลานอยู่ที่นั่นกันว่าถึงแล้วก็กาตามอภิวาทกราบไหว้โดยกาละวะคมยำมากนั่งแล้วก็นั่งอยู่ที่ควรแก่ตนแล้วก็ไหว้สาพระพุทธเจ้าว่าพันเตภะคะวาข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้มีพระภาคอาที่เรียกว่ามารมารมารนั้นมันเป็นหน้าตัวเป็นตนเป็นสันใดจาหรือว่าบ่มีตัวบ่มีตนนั้นจาขอพระพุทธเจ้าเทศนาแก่ผู้ข้าแด่เตอเมื่อนั้นพระกาวา อันว่าพระพุทธเจ้าจึงเทศนาว่าดูกาลาตันสาเมียสาเมนาเทภิกขุเกวาตาหูดังลิ้นกายและใจรูปเสียงกลิ่นลิ้นโลดโพตามพาธรรมโลมความรู้ใดต่างตาหูดังลิ้นกายและใจธรรมที่จังบังเกิดรู้แจ้งหันแจ้ง ด้วยความรู้ใดต่างตาหูดังลิ้นกายและใจเหล่านี้มีอยู่ที่ใดดังอันอันมารและการนาปนา ยัตนาเชื่อว่ามานะก็มีอยู่ที่นั่นและนาดูกาลาตานสมิเทปาการหนึ่งตากะว่าหัวดังลิ้นกายและใจ โลภเสียงกินลิ้นลดโพนตามพระธรรมลมความรู้ใดต่างตา ดังลิ้นกายและใจทำอันจักรู้แจ้งหันแจ้งโดยความรู้นึกใดต่างตาหูดังลิ้นกายและใจ บ่มีในที่ใดส่วนอันว่ามานะหรือการนาบัญญัตินาใดว่ามารก็บ่มีในที่นั้นจะแลเมื่อนันตานพระสามินาทิยา อาถามพระพุทธเจ้าต่อไปว่าส่วนเรียกอา กันว่าสัตนาสัตนั้นนาเป็นดังเลือเล่าจากการที่บัญญัติว่าสัตนั้นเป็นนาชื่อนามสันใดจาดูกาลาตานสามิทา ที่อาตาหูดังลิ้นกายและใจรูปเสียงกลิ่นลิ้นโลดโพธพะธรรมโล ม ความรู้นึกใดต่างตาต่างดังต่างลิ้นต่างใจและต่างธรรมที่จังบังเกิดแจ้งหันแจ้งโดยการรู้นึกใดต่างตาต่างดังตั้งกายและตั้งใจอยู่ใดอาสนานี้และส่วนอันเรียกว่าสัตว์ก็มีอยู่ที่นั่นและนาดูกาลา ตันสมิทนาเทีย ปาการนาหนึ่งตั้งตาหูดังลิ้นกายและใจรูปเสียงกลิ่นลิ้นโลดโพธพะธรรมลมความรู้ อันนานึกใดต่างตาหูดังลิ้นกายและใจและธรรมอันจักบัง มาเปิงรู้แจ้งหันแจ้งโดยความนึกรู้ต่างตาหูดังลิ้นกายและใจ นั่นนะถ้าบ่มีที่ใดสัตนาหรือการบัญญัติไว้ว่าตุกงา ตุกงาสันนานี้ตุกงาหรือการที่ว่าบัญญัติว่าตุกนั้นเป็นโดยเหตุอันใดจาดูกาลาตันสมิทธะโดตาหูดังลิ้นกายและใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมลมความรู้นึกได้ตั้งหูดังลิ้นกายและใจและธรรมตีจักเปิงโลแจ้งหันแจ้ง ในความนึกโลตั้งตาหูดังลิ้นกายและใจถ้าหาก มันมีอยู่ที่ใดนั่นนาแล ตุกงา เลือการบัญญัติว่าตุกก็เตียนย่อมมีอยู่ที่นั่นและนาดูกาลาตันสมิตาปาการหนึ่งตาหูดังลิ้นกายและใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมลมความรู้นึกใดต่างตาหูดังลิ้นกายและใจและธรรมที่จักเพิงรู้แจ้งหันแจ้งด้วยความรู้นึกใดตั้งตาหูดังลิ้นกายและใจกันนาบ่มีในที่ใด ตุกงา เลอบัญญัติว่าตุกงาก็บ่มีในที่นั้นจะและบัดเต้าแต่นันตาลพระสมินาถะผู้มีอายุก็ถามพระเจ้าต่อไปไปนาว่าส่วนที่เลือกกันว่าโลกโลกโลกงาอันชันนี้โลก โลกหรือการที่บัญญัติว่าโลกจักมีโดยประการชันใดอันนาจาดูกาลาพระสมิทธาตาหูดังลิ้นกายและใจรูปเสียงกลิ่นลิ้นรสธรรมลมความรู้ใดนึกได้ตั้งตาหูดังลิ้นกายและ ในธรรมลมมาความรู้ใดนึกใดตั้งตาหูดังลิ้นกายและใจและธรรม ที่เปิงรู้แจ้งโดยความรู้นึกใดต่างตาหูดังลิ้นกายและใจกันนาว่ามีอยู่ที่ใดนั่นแลโลกอาหรือการบัญญัตินาวโลกก็หากมีที่นั่นจะและดูกาลาสมิทธาปาการหนึ่งเล่าตาหูดังลิ้นกายและใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์และความรู้นึกใดต่างตาหูดังลิ้นกายและใจที่จักเปิงรู้แจ้งดังความมารู้นึกใดต่างตาหูดังลิ้นกายและใจ การว่าบ่มีที่ใดโลกหรือว่าบัญญัติว่าโลกก็บ่มีที่นานนิธิตังเขยา อันกล่าวแก้ไขยังธรรมเทศนาสำแดงความในพระสูตรห้องที่สามที่สี่ที่ห้าและที่หกมาในพระสูตรในอาผูกสองก็บังคมสมเลสาเดช